โอ้ยโอ้ยกูตายเลย
ออนเอาดิ
มันมันอยู่ตรงไหนวะ
เบรกสะบัดคัดเสีย
โคตรโหดกระโดด
แตกหนึ่งไอสัตว์
กำลังลงไปใหม่
ฮัลโหล
เฮียเสียงเฮียนี่แบก
อะไรคะ
เฮ้ยเฮียเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเหมือน
ไหนวะแม่เยอะ
กำลังไปอ่ะ
ไอ้กล้วยกล้วยเหมือนกล้วยเหมือนเหมือนเอาใหม่ดิ
ร้อยห้าสิบหรอ
อยู่ไหนคะ
เซิร์ฟเซิร์ฟไรเหงานะที่เราอยู่ไปโพสต์อย่างนะ
เอาเดียวดีอะ
อยู่ไหน อยู่ไหนคะ
เฮ้ย
อยู่ไหนคะ
โหดกระโดดยิง
อยู่ไหนคะ
อะไรคะ
ไหนวะไอสัตว์
เย็ดตื่นนะฮะ
อยู่ไหนกันคะ อยู่ไหนกัน โอ้โห
แม่เยอะ
<laughs> แบบนี้ก็ทำได้
ตัดเต็มฝ่าทาล่อซะมือแหกซอง
มาแรก
ที่
แตกกันไปเลย
ผมไม่เคยโดนนอนยิง